สวัสดีครับเพื่อนๆ RECU ที่รักของใจมานพทั้งหลาย วันนี้ อีก2ก้าวนะครับ จะเข้าเหล็กหลักชัยวันที่ 8 เรากำลังต้องเลือกนะครับ2ก้าวเท่านั้นนะครับ คราวนี้วิธีเลือกนะครับคราวนี้งวดขึ้นมาทุกที ขณะนี้มันมีอยู่4พรรคครับ2สี ก็คือจะรวมสีได้ไหมอันแรกคือสีแดงกับสีส้มอันที่สองคือ สีฟ้ากับสีน้ำเงินชัดเจนเลย2 character นะท่านเลือกพรรคไหนก็ตามมันจะได้2พรรคนี่นะครับแล้วก็จะฝากผีฝากไข้ ไว้กับ2พรรคนี้ ในภาวะที่เศรษฐกิจมันตกต่ำ ขณะนี้เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกไปดูโดนัลด์ทรัมป์กำลังถูกแขวนคออยู่นะครับขณะนี้นะครับอเมริกาล่มสลายหมดแล้ว แล้วก็นี่คือเรื่องแรกท่านเลือกอนาคตประเทศไทยไว้กับ2สี4พรรค2สีเนี่ยท่านจะเลือกใครก็ได้นะครับแต่เตรียมไว้เลย พรรคสีแดงสีส้มก็สีส้มพรรคเด็กใหม่สีแดงมีประสบการณ์แต่เป็นนักธุรกิจนะครับ สีฟ้าก็มีคนมาช่วยงานเยอะสีฟ้า คือพรรคเก่าแก่ใช่ไหมครับทำผ่าน crisis มาเยอะแล้วแต่ช้าแต่เดี๋ยวเงินมีคนมาช่วยถ้าท่านเลือกเอาผมไม่บอกให้เลือกใครนะครับแต่ท่านต้องเลือก วิธีเลือกคือเรื่องของสมองเราจะฝากผีฝากไข้ประเทศชาติภาวะวิกฤต ไว้กับสองกลุ่มไหน เรื่องที่สอง Real Estate ผมก็บอกแล้วไปดูอเมริกากำลังล่มสลาย วิธีดูอเมริกาไปดูวาร์เรน บัฟเฟ่ คอมเมนต์โดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังจะเป็นหมาบ้า น้ำลายฟูมปากนะครับ กับ คอมเมนต์เรื่อง Real Estate อเมริกากำลังล่มสลายเพราะอะไรไปดูวาร์เรน บัฟเฟ่แล้วไปดูพวกเราครับที่อยู่ในธุรกิจ Real Estate จะเอา LTV ต่ำๆจะให้กู้ได้เป็นไปไม่ได้ เมืองไทยไม่มีใครสามารถกู้ได้หนี้ล้นมาก เพราะฉะนั้นใน crisis ใน3ปีหน้า1 GDP ตกต่ำ2เงินเฟ้อสูง3ถูกออกจากงาน เราจะพบอย่างนี้ครับ แล้วเราจะอยู่ยังไงนะครับนี่คือปัญหาเราต้องการ1นายกที่เก่งสามารถเอาคนมาช่วยได้ เบอร์2ของนายกคือปากท้องประชาชนคือเศรษฐกิจการคลัง เบอร์3คราวที่แล้วผมบอกได้เลือกทหารเพราะเรากำลังจะรบ กับเขมรและอเมริกามันกำลังตั้งฐานทัพเราต้องรบกับอเมริกา ในสงครามเยอะๆ คิดแบบเวียดนามครับเวลารบอเมริกาอย่าเอาเรือรบไปชนเขา ท่านต้องอยู่ใต้ดินนะครับรบแบบเวียดนามกับอเมริกาผมพูดแล้วอเมริกาเนี่ยไปดูสิ CIA อยู่ที่กรุงเทพก็อยู่ที่นานานาอยู่ที่เชียงใหม่ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพบ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องพบ ขอให้ท่านเลือกด้วยสมอง สองดูตัวอย่างอเมริกา ฝากสามคนไว้หนึ่งดรเอสองคุณวีระไทยนะครับสามนะครับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติถ้าต้องมาดูแลประเทศไทยสามเรื่องนี้ครับ ผมจะเฝ้าดูอยู่ เตรียมตัวครับ do it yourself กลับไปหาพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะพบอีก3 ปี เลิกค้าเลิกขายเลิกคบกับอเมริกา3 ปีดูสิครับ เป็นเพื่อนบ้าเลยวะไม่ให้เราทำวีซ่าทั้งหมดทั้งประเทศเลยนี่เหรอเพื่อน ในเวลาเดียวกันอเมริกามาอยู่บ้านเราไม่ต้องทำวีซ่าเลย ท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศท่านหน่อมแนมเหลือเกิน ผมจะฟ้องคุณอนุทิน ท่านต้อง react นะครับ เนี่ยครับ ไปดูซิจะ react ยังไงอีก3 วันเนี่ยนะครับเรื่องสองเขมรเรายังต้องรบอยู่ ฟังทหารเขาบ้างนะครับ ผมก็ได้พูดแค่นี้ครับ ผมก็จะไปเลือกนะครับคราวนี้จะต้องคิดใหม่แล้ว จะเลือกกลุ่มไหนที่จะฝากผีฝากไข้ไว้นะครับพูดตรงๆคือสองครั้งที่แล้ว ผมตัดสินใจให้โอกาสเด็กใหม่ คราวนี้ถ้าคิดแล้วคิดอีกอนาคตประเทศไทย ฝากไว้กับมือเด็กใหม่คงไม่ได้ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ โชคดีประเทศไทยวันที่ 8เรารู้กันครับ สวัสดีครับ